เ่งเลยทุกคนตงตาถึงนี่นี่อยู่นะห้าสิบบางแรกเรามาใส่อันซิดประกันสุขภาพคุณต่างดาวสบายดีเมื่อนี้เขาปวดหัวมาสองวันแล้วเนาะเดี๋ยวว่าชิพาไปหาหมอไปหาหมอกะไปไปโรงพยาบาลรัฐบาลเนาะเขาเคยซื้อประกันประกันสุขภาพไว้ แต่ก็บบ่เคยได้ไปใช้จ้าเถื่อเนาะแต่ตอนนี้มันปวดหัวมาชงเมื่อไรก็เลยว่าสีไปใช้รองเบิ่งนว่ะอันที่ว่าใช้เนี่ยมันใช้กับโรคยังแหน่เนาะทางชายอีหยังไหลเนี่ก็คือเขาปวดหัวมันจะใช้ได้อยู่เพราะน้องทุกคนไปไปเบิร์นได้ในระหว่างทางไปโรงพยาบาลเนาะเขาก็มาจากถนนหลัดกระบังทีมีการก่อ้างห้ายปีแล้วทุกคนยังไ่แล้ว เป็นตาหวาเสียวบอกว่าถึงว่จักในยองอียโอ้โอ่าทุกคนเคยเคยเห็นข่าวหรือจำได้บป่าเนาะอันอียงก่เซาหากนะถลนะ่มนี่แหละแต่ว่าช่วงช่วงหลังแถวพันนะจนตอนนี้ก็ยังหมแล้วหลายปีแล้วนะ รถกระติดนี่ยังบนฝันไหนนช่วงมันแรงบวบูไปบูมาตอนนี้ก็เขามาในสนามบินเนาะโซนโซนของสนามบินน่าจะสนามบินรถยังไล่เลยทุกคนมีกรถติดมีรถติดเหรอจ้งทางไหนเป็นทางใดเพราะอันนั้นปั๊บน้ำมันบรอก็จะทปั๊บน้ำมันเครื่องบินหรือปั๊บน้ำมันรถอ๋อน้ำมันรถนะครับก็ท ไดเป็นทางใดนเอารถวันอันนี้คืนชางใหม่เหมาะอันชากบ้านเข้ามาตนามอนนั้นนี่เดชนะมบยแต่ยังไม,ม่เห็นเรื่องลงยังไม่เห็นลงหรือขึ้นกันขึ้นไปทางนันเลยเนาะ มาต่อสนามบินชวนณาภูอังกว้างใหญ่บูเคยได้มาอย่างเบิ่งจ้าเถื่อท้ามีโอกาสที่มาแต่เพิ่งม่ได้ที่ได้มารก ควบคุมกันบินเย็นหมดทุกคนไขยแบบแบบไอ้อทั้งนั้นทีนเเออนเน่เห็นหมองจอรถบ่เออจอญุนบ่ขนาดใหญ่แห่งนี้ทุกคนอืมทำไมมันขึ้นรถนีนยันลงถีบก็ึ้นขึ้นเครื่องบิน่แากที่ไปอาคารไหน ภายในประเทศนอกประเทศแคาจะอาจจะแย่กันนะทีแย่กนล้มทางเลยทุกคนโหลดไลท์เลยากาศคือสภาพอากาศไ้นมีเคืองบุญจิตุเห็นหมดทุกคนนะกนเครื่องบินชีกระเดยอีน่ะ คองวัเทศใดเด้ออานีเห็นหมดทุกคนหายเทพก็ยังเห็นมูลชัดไปต่อวัดอยู่นอ้นเนื่องจากตอนนี้สถานการณ์ทางชายแดนไทยกัมพูชายัางเข็งเขียนอะน,นี่นาที่รถต่อวัด พี่น้องบ้านเฮาเลยมาะจะต่อปันกันข้าจวมายังมาก็อยู่ยังไปได้อยู่ทุกคนจุดแรกจังหวะข้าวเติมเกี๊สกันจังบ่วมเมนดอกอันที่มาส่งคนจึงทางเขาโรงพยาบาลเซลินทอนแล้วทุกคนอเห็นออกไป

การใส่แบบประกันสุขภาพสำหรับในงานต่างๆเพื่อติดตามรับชูตสรุปห้ามอสเซนแล้วนะทุกคนขันตอนยุ่งยากหลายเ้องกับว่าเคยมาใส่เนาะตอนแรกเออโบได้บบได้ยังบบได้ใส่ซิทประกันเนาะเพคนคิดว่าประกันห้าเบิดเ้องไปได้กรอบเอกสารทีรถทางโรงพยาบาลกรอบออกมาให้ยแบบที่นี่เ้องพากันงงว่าเอ๊ะมันเกิดยังขไงเออเรื่องประกันมันคือแพงเนี่ยสรุปได้ใจเองด้วยเลย ก็เลยถามพ่นใหม่กะและเรื่องอยากเติบยังเกีียวไป่งมาเนาะทุกคนงุงแหงบ่เคยบ่เคยใช้ประก,ก,กัน้วกะสลุปไปหาหมอกวนหัวหมอตรวจเงี่ยวอ่ะวบาคอนุญาตว่าแบบบ่สุภาเนาะตรวจเงี่ยวแล้วก็ตรวจโควิดตรวจไขวัดใหญ่บ่มีทั้งสามอย่างที่เก่า,ามาเนาะ แต่โมก็หาย,ยาตามอาการก็คือยาพาราเข้ายาแก้ปวดอวกเอกแก้อาเจียนนะ,ะแล้วก็ผ้ากันกับเนาะ,ะมาหดเต็นเต้เถียงขึ้งตอนนี้ก็จะสามมูลปวดหัวหน่ะหายไหมไม่หายหรอกยังปวดคือเก่าทุกคนครั้งแรกงเรามาใส่อันนี้ <Okay. S 1> ประก,กันชุขภาพคุณต่างดาว ก็งงตัวแรกจ่ายเองจ่ายเต็มพันกว่าพอไปใช้สิทธิประกันสุขภาพคนต่างดาวก็เรืออยู่สามหลักกว่าบาทก็ไดม้มีเกิดเหตุงงกับเอกสารติที่แลกจ่ายเงินไปแล้วยังยังหัวตัวเองไม่ได้ใช้สิทธิต้องไปแก้เอกสารใหม่มงงเจ้าหน้าที่ก็งงค่ะงงเจ้าหน้าที่แนะนำว่า มาที่ล้าให้ก๊อปปี้อันที่เขาเคยซื้อมาะมาซื้อประกันให้ยื่นกับพาสปอร์ตบอกรับก็ใบได้งานพาสปอร์ตหน่อยมชาตเสียโอ้ยเสียร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอือเจ็มร้อยก็คือหนึ่งพันหนึ่งพันคบเงินเราคิดราคาต่างชาติยเลยอืเพิ่นคิดว่า บ้านเฮาเวิร์ตอนุ่บ่ประกันเฮ้าเวิร์ตอนุ่บ่หรือว่าเฮ้าเฮ้างงที่เฮ้าไ่ได้ยืนนี่แหละใช้เวลาไปไลไรเติบชวนตรวจกับคุณหม้อกะตรวน้าใดอ่ะตรวจหน่วยตาแล้วก็ฟังเสียงหัวใจแค่นั้นแล้วก็ไปตรวจชิงช่อ 22บาทหครัออบนคนปรากฏก็ไม่ได้ท้องไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่ไม่ได้เป็นโควิดเป็นอะไรก็ไม่รู้ปวดหัวมันปวดอันนี้ตุ๊บๆุ๊ตรงตา,งาถึงนี่มีอยู่นะ้สิบาททุกคนชิคกับแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบาย